พ่อเสียงเบา
พี่เจมไปไหนครับพี่เจมไปอุ้ยพี่เจมไปเอาน้ำครับทุกที ใส่หูฟังก่อน
แล้วก็เอาขวดน้ำไปแล้วก็ไม่กรองไม่กรอกน้ำ
อืมผิดหู
ไม่มีรู้จักใครรู้จักแค่เจมอ่ะ
มาแล้วฮะมาแล้วมาแล้วทุกคน เคาะจอเคาะใจให้หน่อยนะจ๊ะ ล้านสองแล้วตอนนี้ใจเรา
โห
ใจส้มไปแล้วขอบคุณมากนะ ขอบคุณมากนะครับ
ไม่ถึงล้านมานานมากแล้วอ่ะแบบวันนี้ไม่ถึงแสนเลยเนี่ย ที่ห้องครัวสีอะไรต้องถามพ่อค่ะ
ผมมีรหัสสี เคาะจอให้ถึงสองล้านเดี๋ยวบอกรหัสสี อะไรขนาดนั้นนะ
อยากได้อะอยากได้ถึงล้านบ้าง เนี่ยพอพ่อมานะ คนกลับไปดูช่องพ่อ
ไม่ของพ่อก็แค่นิดหน่อยเอง มีงานวิ่งพรุ่งนี้เช้าเอ๊ะ งานที่เขาบอกว่า เริ่มที่เซนเวิลด์ใช่ไหมตีสองใช่ไหม วิ่งรอบเมืองอะไรสักอย่างเอ๊ะวันไหนอะ อ๋อไม่ใช่นี่นะ
ไหนลอง
คนออกไปตอนเจมไม่อยู่กลับมาช่องพ่อใจอยู่ที่แม่จ้ะอืม หายไปไหนครับไปเอาน้ำมาครับแล้วก็แอบไปเข้าห้องน้ำนิดนึงครับ นิดหน่อยนิดหน่อยฮะนิดเดียวทุกคนใจเย็นก่อนนะ
อยากลองอยากลอง
ทุกคนใจเย็นก่อนนะ
อยากลองคุณลีน่าไม่อยู่เหรอวันเนี้ยเทพแม่ไม่อยู่อ่ะ
แท็บโชว์เข้าไปดิเด็กๆแท็บโชว์เขาหน่อย
<laughs> ไม่อยากไลฟ์แล้วอ่ะ
ให้มันสมกับอุปกรณ์กล้องและไฟของพ่อหน่อย แท็บโชว์เข้าไปหน่อย
ทุกคน <laughs> เอาอีกแล้วนะ ให้โฟมเสียหน้าอีกแล้วนะ ให้โฟมเสียหน้าอีกแล้วนะ
ทำไมพี่เจมส์ต้องทำเสียงหล่อ
คุณสายน้ำไม่มาช่องนี้แน่นอนค่ะผมตอบให้คุณสายน้ำไป
เวลา เวลาอยู่ใกล้ๆใกล้ๆใหม่ต้องทำเสียงหล่อครับ
ช่องพ่อแน่นอนจริงๆ
ดูมาตราดาสี่สิบล้านรอบนั่นใช้เวลา กี่กี่ชั่วชีวิตคนฮะถึงจะดูอันนั้นได้
กินข้าวแล้วนะคะทุกคน คือ
โฟมทำอะไรอยู่น่าจะทำขนมอยู่นะครับ
ไม่ รอขนม
มีคนถามในช่องพ่อแม่ทำอะไรอยู่ครับ
รออบขนม
อบขนมรออบขนม
ทุกคนเราเป็นผู้หญิงเนี่ยเราต้องมาช่วยกันสิ เพราะว่าคนดูส่วนใหญ่ของพ่อคือผู้หญิง
หมอเป็นหนึ่งสวัสดีครับคุณนกกวีครับ เมื่อไหร่ละครออนครับเอ่อเร็วๆนี้นะครับบอกวันไม่ได้
เทพโฟมไปไหนหมดอะมีไหมวันเนี้ย
บอกวัน gifter ยี่สิบสามคนนะครับกำลังจะเริ่ม
สิบสามขอดอกไม้หน่อย
เริ่มเลยครับยี่สิบสามดอกครับ
ขอดอกไม้ก็ได้ค่ะยี่สิบสามดอก
คนละ คนละดอกพอแต่ขอยี่สิบสามคนจ้ะ
ขอละหนึ่งดอกขอขอหนึ่งดอกต่อหนึ่งคน
ยี่สิบ ทำไมทำไมยอดวิวคนขึ้นเยอะจัง สามพันหกร้อย เลยตอนเนี้ย
แหมขิงทำไม
ไม่ใช่ไม่ใช่ตอนแรกไม่เยอะขนาดนี้
ขิงทำไม
พ่อจะอาบน้ำตอนไหน เดี๋ยวก็อาบฮะ
คุณรอยยิ้มมาแล้วใช่แต่ว่าคุณลีน่ายังไม่มาโฟมกลัวแบบ
เสียงเบาเสียงพ่อเบาเหรอไม่จริงหรอก
เอ่อของเจมอะมีคุณสายน้ำไงทุกคน คูณสามค่ะทุกคน
คุณสายน้ำ พ่อเสียงหล่อมาก ขอบคุณครับ
คูณสามค่ะทุกคน คุณสายน้ำหยุดเปย์เจมได้แล้วนะ
วันนี้วันนี้คุณสายน้ำ
คุณสายน้ำลองเปลี่ยนช่องบ้าง
วันนี้คุณสายน้ำหมดไปเยอะตอนที่
พี เค เหรอ
ตอนที่ไปนู่นนะขอบคุณคุณสายน้ำครับ Happy Weekend
ทุกคน ใครอ่ะใครเปย์ให้พ่ออีกแล้วอ่ะคุณสายน้ำอีกแล้วนะ
คุณสายน้ำ
อีกยี่สิบสามวิ ไม่มีเลยวันนี้ไม่มีเทพเลย คุณเอมขอบคุณค่ะวันนี้มีเทพอีกไหมเทพอยู่ไหนเอออีกสิบห้าวิอ่ะคุณสามอีกสิบห้าวิ อีกสิบวิ
เจมส์เสียงเบาเหรอไม่จริงหรอกเจมส์เสียงไม่เบา
แปด เจ็ด หกห้าสี่มีใครให้ไหมคุณสามอ่ะ
อะฮืออะฮืออะฮือขอบคุณครับ พี่เจมส์ไปไหนอยู่บ้านเดียวกับแม่ไหมเนี่ยอยู่บ้านเดียวกันครับแม่ดังกว่าไม่ได้แม่เขาบอกว่าเสียงแม่ดังกว่าเสียงพ่อดังยัง
ขอบคุณนะคะคุณบูน ไม่ดัง
บ้าไม่จริงหรอกจริงป่ะไม่ดังจริงป่ะ นี่พูดจริงป่ะเนี่ย
ไม่โฟมกดกดหัวใจให้ตัวเองแล้วนะไม่มีใครให้หัวใจโฟมต้องให้ตัวเองแล้วตอนเนี้ย
ขอเปิดเพลงบิวก่อน
เสียงแม่ดังกว่าสะใจจริง ทุกคนไม่อยากแพ้อะไม่อยากแพ้อะ
ไปทุกคนไป เจมไม่ได้ยินได้ยินเสียงฮะได้ยินเสียงปกติฮะทุกคนไป
คุณค่ะคุณอาย ไม่อีกหนึ่งนาที หนึ่งนาทีสุดท้าย มีใครปาดให้ไหม
สี่สิบแปดวิทุกคนใจเย็นเราเล่นชิวๆเลยจ้า
มีใครแปะมีมีใครจะปาดให้ไหมนะมันก็ดูสูสีกันอยู่นะ โอ้ ขอบคุณคุณอุ้ยค่ะ ทุกคน สามสิบวิ มีใครปาดให้หน่อย คุณอุ้มอิ่มขอบคุณค่ะอุ้มอิ่มคุณอุ้มอิ่มขอบคุณค่ะ อีกห้านาทีสุดท้าย
เสียงดังแบบไกลมากเหมือนไม่เข้าใหม่บ้าเข้า
นิดนึงนะ นิดนึงนะ คุณบูนขอบคุณค่ะ
หกวิ
ห้า
สามวิ
สี่
สองวิ
สาม
หนึ่งวิ
ขอบคุณนะคะถึงจะไม่ชนะแต่ก็ขอบคุณนะคะคุณอายคุณอุ้ยคุณบูนพระระนัท
อุ้ยลืม
คุณออมนะคะคุณกิติยพรคุณอุ้มอิ่ม
ขออนุญาตขอบขอบคุณก่อนนะครับพอดีว่าขอเบาเพลงนิดนึงเมื่อกี้แม่เพลงเพลงว่าเสียงดังปะ
รำคาญมาก
อ๋อเสียงดังอยู่โอเคได้จะได้ อ่าขอบคุณคุณสายน้ำนะครับขอบคุณเช่นเคยนะครับคุณสายน้ำที่ขอเพลงบ้าไปวันนี้นะฮะขอบคุณพี่เจขอบคุณคุณลิมนะฮะ
ได้ยินชื่อนี้อีกแล้ว ได้ยินชื่อนี้ที่ช่องพ่ออีกแล้ว เอ็ม วี พี ด้วยนะ
แน่นอน
สายน้ำ เอ็ม วี พี อีกแล้วนะ
เออฮะ
ได้ยินชื่อสายน้ำตลอดเลยนะ
Yeah, yeah.
มีใครอีกไหมอ่ะ คุณลีน่าไปไหนอ่ะ คุณลีน่าเราก็มีใครอีกอ่ะ แต่คุณส้มนี่หายไปละคุณส้มคือหายไปแล้วมากละ
ไปเลยทุกคนยาวๆแทบๆไปก่อนนะจ๊ะทุกคนคนสวยทั้งหลายนะครับผมไปเลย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 เย่เย่เย่ฮู้ดี
แหมพี่เคกับคนอื่นไม่เห็นมีเสียงดังขนาดนี้เลย พีเคกับคนอื่นพูดไม่ทันเขา
ไป ไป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  ดีมากทุกคนแทบๆไปนะครับเข้าจอเข้าใจตอนนี้เลยนะจ๊ะไปเลยจ้า yeah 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 entertain เต็มที่นะฮะวันนี้
รำคาญอ่ะแม่สู้อยู่มีใครสู้ด้วยแม่ไหมอ่ะ
ไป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 สู้แม่ไป
อือหือ
yeah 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 หน้าตาอาจดูไม่ละมุนแต่ใส่ใจคุณยิ่งกว่าป้าข้างบ้านแน่นอนครับผมว้า
แหมพี่พีเคกับคนอื่นนะเงียบเฉียบไป
เคาะจอจนปวดนิ้วแล้วขอบคุณมากฮะ
มา mission นะคะ
อาตมาเป็นคำเรียกพระที่รักจ๊ะเป็นคำเรียกคุณนะฮะ
เดี๋ยว พี่ตากเอาอีกเอาอีก เออเหมือนคนละคนเลย แพ็กเกจยี่สิบห้านะคะทุกคนขอดอกไม้หน่อยค่ะคนละหนึ่งดอกอะไรก็ได้ คนละหนึ่งดอกอะไรก็ได้
อยากรู้จริงว่าระหว่างแชมพูกับเราอะไรเข้าตาเธอมากกว่ากันนะจ๊ะอ้า
คุณสายน้ำ คุณสายน้ำขอชนะได้ไหม สายน้ำสุดน่ารัก คุณบูมขอบคุณค่ะ แป๊บนึงนะ โอ้จะช่วยคุณได้หน่อยดิ โอ๊ย คูณสามนะคะทุกคน ขอบคุณคุณไอค่ะ ผู้ใครอ่ะ ผู้คุณสายน้ำเหรอ รู้เลยรู้เลยถึงแบบไม่เห็นแต่รู้เลยว่าเป็นคุณสายน้ำแน่นอนอ้ายน่ารักมาก
เฮ้ยเฮ้ยเพลงดับแม่เพลงดับ
คุณบุญขอบคุณค่ะ อีกยี่สิบหกวินาทีคุณอายโคตรเป็นทุ่งดอกไม้เลยตอนเนี้ย ทุ่งดอกไม้สุดๆดอกไม้ให้โฟมได้เจมแพ้ดอกไม้คุณเอขอบคุณค่ะ
จะไม่ขอสู้กับใครเพราะเราเป็นคนน่ารักไม่ใช่นักมวยนะจ๊ะ
เกี่ยวแม่ขอบคุณคุณดาวค่ะ อีกสี่วิคุณสามพ่อแม่ว่าแม่น่าจะชนะ ใช่ผู้แต่รู้เลยว่าเป็นผู้ของคุณสายน้ำแน่นอน
เอ้ย ดับอีกแล้ว โอ้ย คำคมเพราะจัง
คุณเอมขอบคุณนะคะ อีกหนึ่งนาทีกว่าๆอย่างนี้เท่ากับว่าผมชนะแน่นอนเลยอ่ะ คุณอายแบบ
ความอ้วนมาเยือนไม่สะเทือนได้ไงล่ะจ๊ะ
ดอกไม้ เยอะมาก ว้าว คุณสายน้ำขอให้ถูกหวย นี่นี้ก่อนเหรอนี่นี้ก่อนเหรอที่กูเหรอ คุณสายน้ำเรื่องยี่สิบห้าเลยเหรอ
ไม่ถนัดพิเศษเอ้ยไม่
ขอบคุณคุณใส่น้ำน่ารักจัง
ไม่ เฮ้ย
อีกสามสิบวินะคะทุกคน แพ้แน่ พ่อไม่มีคุณสายน้ำพ่อแพ้แน่
ไม่ถนัดพิเศษใส่ไข่ ไม่ถนัดพิเศษใส่ไข่แต่แต่ถนัดพิเศษใส่ใจมากกว่านะจ๊ะเออ
แต่ขนมยังไม่ได้ เก้าแปดเจ็ดหก ห้า ชนะแล้วขอบคุณนะคะคุณอาย
โอ้ย
นี่ เอ็ม วี พี ให้คุณสายน้ำไปเลยนะคะขอบคุณนะคะคุณสายน้ำ คุณสายน้ำ เอ็ม วี พี เลยคุณอายขอบคุณนะคะเห็นดอกกุหลาบ เยอะมากคุณดาวคุณบูนนะคะคุณอุ้ยอุ้มอิ่มคุณกิติยาพรนะคะคุณอ้อยอิสอ้อยนะคะ
ยังขอบคุณไม่ได้นะฮะพอดีว่าคอมมันโหลดไม่ขึ้นอ๋อขอขอบคุณเอ่อพี่แอร์นะครับขอขอบคุณ
และโฟมอิสโฟม
I am mom นะครับขอขอบคุณพี่แคทนะฮะ
คุณสายน้ำถูกหวยแน่นอน ขอดูขนมก่อนนะ
ไปทุกคน Yeah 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 check it out low check it out low
ป้าดูกี่คนเนี่ย
สามพันห้า
ขอบคุณคุณไอซ์ค่ะ เรื่องอะไรสูงสุดอ่ะ
มามิมามิมามิ
พ่อของพ่อเคยเห็นเวลอะไรสูงสุดอ่ะ
สี่สิบห้า
ป่ะ
วันนี้มานานจังเดี๋ยวก็ไปแล้วจะบอกว่ามามิเดี๋ยวพ่อจะลงแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเล่นอีกตาหนึ่งเดี๋ยวพ่อจะบิวต่อ
ใช่ อ๋อโฟมกระโปรงเอ็มนะคะ
เดี๋ยวจะลงไป แต่ว่ามีสุดที่ห้าสิบใช่ใช่ครับแต่ว่ามีผมเคยเห็นคนสูงสุดสี่สิบห้าตอนนี้ ไปเลยฮะ
คูณสามอีกสิบห้าวินาทีนะคะ พ่อถอดเสื้อแม่ออกเดี๋ยวนี้เลยนะ หกห้าเอ้าใครไปให้เจมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยขอบคุณครับเพิ่งเห็น ใครนะมองไม่ทัน
ใครไปขอบคุณนะคะคุณสายน้ำแต่ใครเอาไปให้เจมเนี่ย ก็อู้ พ่อถอดเสื้อแม่ออกเดี๋ยวนี้
มันจะปิวอะแม่ถ้าขอเสื้อตอนเนี้ยจะเอาป่ะ
ถอดถอดเสื้อแม่ออกเดี๋ยวนี้ แม่ไม่ปลื้ม
ไม่ได้แม่ไม่ได้เดี๋ยวมันปิว
พ่อ
ไม่ได้ไม่ได้มันจะปิวช่องมันจะปิว มันจะดีนะแม่มีคนเม้นบอกว่ามันจะดีนะหมดเลยตอนเนี้ย เขาบอกถอดเลยถอดเลย
ทุกคนเขาเอาเสื้อโฟมไปใส่อ่ะทุกคนเขาต้องถอดเสื้อให้โฟมปะต้องคืนปะ อ๋อคะแนนจะไปช่องโน้นหมด อีกห้าสิบห้าวินาที ให้โฟมชนะก่อนเดี๋ยวโฟมจะทวงเสื้ออีก
แล้วคือแม่เขาก็ชงมาหวานเจี๊ยบเลยนะว่าให้ถอดเสื้อโอ้โหพระเจ้า
คือมันเป็นเสื้อแม่ไง
ให้ถอดกันหน้าไลฟ์ด้วยไงประเด็น
ก็ดูทุกคนก็ไม่ขัดข้องนะ
<laughs> ที่บ้านเธอมีแก้วกี่ใบเราจะได้เทใจให้หมดเลยจ้า
รอ คุณหนูนะขอบคุณค่ะ ถ้าโฟมชนะเดี๋ยวโฟมจะทวงเสื้ออีกโฟมจะทวงเสื้อโฟมคืนมาอีก อุ๊ยขอบคุณค่ะใช่ไหมนิสัยไม่ดีเอาเสื้อโฟมไปทำไม โอ้คุณดาวขอบคุณค่ะได้อีกไหมสาม สอง หนึ่ง
เฮ้ยจบแล้วเหรอเฮ้ยทำไมแม่นำอ่ะ
คารวะคารวะเทพสายน้ำ
มัวแต่หาคำคมจบเลยชีวิต
คุณหนูนาขอบคุณค่ะ เอาเสื้อแม่คืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ เอาเสื้อแม่ไปใส่ได้ยังไง
เอาไปไอ้หนูเอาไปไอ้หนูทุกคนทุกคนที่อยู่ในตอตอเอาไปเลยจ้า
อันนี้พ่อรีแมทเหรอ
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายจะไปละ
มาแล้วนะ
สุดท้ายจริงละจริงละจะไปละจะไปละ เดี๋ยวลงไป
แพ็คขนมต่อ
เขา แม่แม่แล้วแล้วมีคนบอกว่าถอดแล้วโยน
ถอดแล้วเอาเดินเอามาคืนแม่เดี๋ยวนี้เลยนะมาคืนกับมือ
<laughs>
ตอนนี้ช่องแม่ก็สองพันเก้าละ เพราะว่าทวงเสื้อพ่อนี่แหละ เดี๋ยวนี้ถ้าคนชนะตานี้คนจะ ไปทวง เพื่อให้เขาคืนกับมือผมเลย
บักค่านี่
บักฮานี่ อ๋อพูดไม่ได้ไอ้หรือ TikTok ดู TikTok นะ อาจจะพูดได้ ย้ายมาช่องนี้จะไปทวงเสื้อคืน
เฮ้ยแม่เดี๋ยว ทำไมมีคนดูเยอะจังเนี่ยสี่พันห้า
ของพ่อของแม่สามพันสอง
อันนี้คือเขามาดูอะไรกันนะคือพบคือเขาชอบ
เขามาดู
เดี๋ยวนะคือต่อต่อชอบดูการเต้นแบบเปิดเพลงอะไรเงี้ยเหรอ พูดเป็นเล่น
เออไม่ว่าน่าจะใช่ต่อต่อชอบแบบคนชอบแบบดู feel แบบดีเจ
คือ คือ คือตอนแรกอะพ่อเปิดเพลงแบบชิลๆแบบว่าแบบเป็น lo-fi อะไรเงี้ยเป็น soul อะไรเงี้ยแล้วพูดเบาๆอะไรเงี้ยแล้วคือแล้วคือคนคนน้อยมากเป็นแค่แบบหลักเก้าร้อยพันคนอะไรเงี้ย
เขามาดูการทวงเสื้อ
เขามาดูการทวงเสื้อฮะต่อต่อทุกคนฮะ สี่พันห้าร้อย คนตอนนี้นะครับเอ่อภรรยาผมทวงเสื้อนะครับผมใส่เสื้อภรรยา
ใครเขียนยี่สิบสี่ค่ะขอยี่สิบสี่ขอยี่สิบสี่ดอกไม้ก็พอจะทวงเสื้อต่อไปจนกว่าเขาจะถอดคืน
อยากทำอะไรก็อ่านอ่านไปเองฮะทุกคนผมจะหาคำคมจ้า ผมสั้นนะมัดใจใครไม่ได้แต่รวบผมได้นะเฮ้ยอะไรวะเนี่ยไม่ใช่วะ
เราจะทวงต่อไป
เศร้าเป็นช่วงๆแต่ง่วงเป็นประจำนะจ๊ะ yeah
ทุกคนขอดอกไม้หน่อย
เอ้ย เพลงดับ
แต่ตอนนี้ไม่มั่นใจแล้วคุณสามารถอยู่ไหม เอาอีกแล้วเพลงเพลงแบบเพลงเก่าอ่ะ เอาโคตรซิ่งไหมโคตรซิ่ง
เอาเอาเอาเพลงอะไรนะแม่
โคตรซิ่ง
ไปดิไปดิ มีคน request เพลงนะคะดีเจขออนุญาตแป๊บนึงนะฮะ
ก็ไม่ชนะจะไปเอาเสื้อยังไง คูณสามทุกคนคูณสามจะไปทวงเสื้อ
ผมจะไม่บิวนะฮะผมจะเต้นอย่างเดียวฮะวันนี้
เออดีดี
แม่มีคนบอกว่าเจมส์จิมีมุมนี้ด้วยเหรอ
ตลอดเวลา ขอบคุณค่ะคุณดาว
อุ้ยคุณสายน้ำเขามาให้พ่ออ่ะ
คุณสายน้ำ
ขอบคุณครับคุณสายน้ำ
คุณสายน้ำแค่คุณสายน้ำอันเดียวอ่ะคุณสายน้ำเห็นคะแนนผมไหม คือ เขาเป็นแฟนคลับพี่แจ๊ดนะคะทุกคน ถ้าโฟมชนะเดี๋ยวโฟมจะบังคับให้ถอดกระดุมอีกหนึ่งเม็ด ถอดกระดุมหนึ่งเม็ดเดี๋ยวนี้
อะไรนะแม่
ถ้าแม่ชนะพ่อถอดกระดุมหนึ่งเม็ด
ได้
ถ้าใครอยากเห็น อีกหนึ่งเม็ด ถ้าใครให้ถอดอีกหนึ่งเม็ด
เย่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  ว่าไงใครเรียกพ่อ
โอ้คะแนนห่างสงสัยไม่ได้ถอดละ อดอดอดดูอีกหนึ่งเม็ดเลย อดเลยค่ะ คะแนนมันห่างกันเกินไปสงสัยไม่ได้ดูพ่อถอดกระดุมอีกหนึ่งเม็ดละสงสัยไม่ได้เสื้อคืนละ ห่างเกิน สงสัยนะเขาต้อง protect เกมแน่เลยอะเพราะว่าเขาไม่ให้เกม
แม่คนดูห้าพันคนแล้วอะนี่เขามาดูพ่อเต้นใช่ไหม
เออ อืมโฟม จังหวะโฟมไม่ค่อยได้
แม่แต่พ่ออยากรู้ว่าเอ่อพ่อเปิดเพลงจาก sound card เนี่ยเสียงดีกว่าช่องอื่นปะ
ก็ดีนะไม่ดังมากด้วย
เหรอ
หมายถึงว่าแบบมันมันไม่ดังแบบตะโกนทุกคนมีสามสิบเจ็ดจบเลยจบเลยไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วเตือนไม่ต้องดูของเจมแล้ว เพราะว่า อันนี้มันดังไปหน่อย เข้าชนะแน่นอน เพราะว่าคุณสายน้ำกำลังปกป้องเจมอยู่ ใส่กระดุมคืนติดกระดุมอย่างนี้ติด ติดให้ถึงคอไปเลย ไม่ต้องดูอะไรสักอย่างแล้ว
Yeah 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 yeah
ขอบคุณนะคะคุณแนน คุณสายน้ำเขาปกป้องเจมส์ดูสิ
ขอบพระคุณครับขออนุญาตขอบขอบคุณก่อนนะ คุณสายน้ำแหละคนหนึ่งเห็น
ใช่ เอ็ม วี พี ไปเลยคุณสายน้ำ ขอบคุณนะคะ คุณดาวคุณใบเฟิร์น
สองช่องเลยนะ
คุณแนน คุณจ้าจ๋า คุณ ดับเบิลยู เอ็น พี นะคะ
เขาบอกว่าไม่เคยเห็นพ่อหมวดนี้ถึงว่าคนมาดูเต็มเลยขอบคุณคุณสายน้ำนะครับขอบคุณคุณเอมมี่นะครับขอบคุณพี่แคทนะฮะ
คุณสายน้ำไปปกป้องเจมส์ทำไมเห็นไหมคนเขาไม่ได้ดูอีกหนึ่งกระดุมหนึ่งเม็ดเลยนะ
ไม่เคยเห็นหมวดนี้ <laughs> คือเดี๋ยวขออนุญาตแก้ตัวก่อนว่าคือจริงๆแล้วปกติผมก็มีแบบหลายๆโหมดแต่ว่าคือโหมดที่ออกไปแบบว่าทางทางทีวีอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอีกโหมดหนึ่งแต่ว่าโหมดนี้ก็มีโหมดนี้ก็มี ถ้าเกิดว่าใครดูรายการคนดีที่ไหนก็จะประมาณนี้แหละคือไม่คือไม่ได้หนีจากนี้มาก
พ่อแม่ออกไปคุยกับเพื่อนๆก่อนเดี๋ยวแม่จะต้องลงไลฟ์
ใช่ใช่เดี๋ยวพ่อจะลงด้วย
พ่อออกไปหน่อยแม่ออกไม่เป็น
อ่าโอเคเดี๋ยวแม่ไปลาลา
ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาดู พี เค นะคะเดี๋ยววันหลังผมจะให้เจมอยู่โหมดนี้อีกนะคะ
ได้เลยแม่ แป๊บนึงนะแม่พ่อหาทางออกก่อน
เล่นมาตั้งนานแล้วนะไม่รู้ออก
ไม่คืออ๋อ
ขอบคุณคุณมาริสาค่ะสาระ
พ่อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเดี๋ยวพ่อออกก่อนนะแม่
หรือ
เอ้ยไม่ใช่ว่ะแม่แม่ออกง่ายกว่าพ่อ
ไม่ทำไง
แม่ก็กดไอ้มุมซ้ายนั่นน่ะ
มุมซ้ายเราคือยังไงอ่ะ
กดไงวะ